ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับผมวันนี้นะครับอ่าวันนี้เรามาดู อ่ารุ่งเรืองนะครับ วันนี้จะมาช่วยพ่อนะครับอ่า ตากข้าวนะครับ ผมในรอบเช้านะครับ ดูว่าจะ ช่วยได้มากแค่ไหนนะครับ ผมหรือว่าจะ ทำงานเละนะครับ อ่าสวัสดีคุณแม่ลูกสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็วสวัสดีสวยๆหน่อย นี่หนูจะไปทำอะไรลูก หืมหนูจะไปทำอะไรไปช่วยพ่อโอ้โหไปช่วยพ่อ ช่วยพ่อตากข้าวเนาะ ตากดีๆเด้อ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ครับพาน้องรุ่งเรืองมา ตากข้าวนะครับ ตากข้าวช่วยแม่นะครับผมนะครับ ช่วยพ่อควานนะครับ หรือว่าน้องจะ ทำได้แค่ไหนนะครับผมวันนี้ นะครับ เราก็มาฝึกแค่วันเดียวครับนะพาน้องทำนะครับ น้องก็พอทำได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพาไปยก ยกถุงข้าวนะครับ ผมยกถุงข้าวช่วยพ่อด้วยนะครับ ผมยกถุงข้าวขึ้นรถ นะครับ วันนี้ก็น้องก็ทำไปได้ด้วยดีนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ อ่าครอบครัวรุ่งเรืองด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับได้ดูได้ชมได้รับความสามารถและก็ อ่าเมตตาน้องด้วยนะครับ คุณแม่จ๋านะครับ อ่ากว่าจะได้ ภาพสวยๆนะครับนะให้มาดูให้ดูนะครับนะ วันนี้จะให้น้องทำทุกอย่างนะครับ ที่ชาวนาทำ ดูครับดูครับดูโอ้โหนะครับ นี่ยกข้าวขึ้นรถ